ก่อนการใช้งานจำเป็นต้องทำการตรวจสอบเครื่องจักรให้มีความพร้อมเพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพและเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งาน การตรวจระบบโช้คอัพ เปิดฝากระโปรงรถขึ้น เช็คสภาพโช้คว่ามีอาการรั่วหรือฝืดหรือไม่ ตะแกรงหม้อน้ำ หากพบเศษใบไม้ ฟางข้าวหรือดินโคลนติดอยู่ ให้ดึงตะแกรงหม้อน้ำออกมาทำความสะอาด ตรวจเช็คน้ำที่หม้อน้ำ ให้น้ำอยู่ในระหว่างขีดล่างและขีดบน ตรวจเช็คท่อยางว่ามีรอยแตกหรือมีน้ำรั่วซึมออกมาหรือไม่ และควรรัดคลิปรัดท่อให้แน่น ระดับน้ำในแบตเตอรี่ ตรวจสอบที่ตาแมว เช็คระดับน้ำในแบตเตอรี่ ตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องให้อยู่ในระดับจุดบน ตรวจเช็คระดับน้ำมันคานหน้าให้อยู่ในระดับขีดบน ตรวจที่กรองอากาศ ใช้นิ้วบีบดูว่ามีฝุ่นออกมาจากที่กรองอากาศหรือไม่ หากมีฝุ่นควรถอดกรองอากาศมาเป่าทำความสะอาด น้ำมันเชื้อเพลิง หลังจากการใช้งานควรเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังเพื่อป้องกันการเกิดน้ำในถัง ระดับน้ำมันไฮดรอลิก ตรวจสอบที่ตาแมวให้ระดับน้ำอยู่ที่กึ่งกลาง กรองดักน้ำ หากลูกลอยไม่จมอยู่กับถ้วย แสดงว่ามีน้ำปนอยู่ ให้ใช้มือคลายหางปลาส่วนล่างเพื่อระบายน้ำออก น็อตล้อ ตรวจเช็คน็อตล้อว่ามีการคลายตัวหรือไม่ ลมยาง ตรวจเช็คลมยางให้ได้ค่ากำหนดสำหรับยางหน้า ลมยางอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เค พี เอ และยางหลัง หนึ่งร้อยหกสิบ เค พี เอ ระยะฟรีคลัตช์ ใช้มือกดคลัตช์ด้วยแรงที่พอดี ระยะคลัตช์อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า มิลลิเมตร ระยะฟรีเบรก ใช้มือกดแป้นเบรก ควรมีระยะเบรกซ้ายและเบรกขวาเท่าๆกัน สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิเมตร ก่อนการใช้งานควรทำการอัดจาระบีทุกครั้ง การอัดจาระบีมีทั้งหมด แปด จุด ต้องอัดจนจาระบีใหม่และเก่าล้นออกมาทั้งสองฝั่ง ระบบไฟ เช็คสัญญาณไฟที่หน้าปัดทุกครั้งก่อนการใช้งาน
A sustainable future. Yanmar.